สวัสดีสุยดัดชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับกอนในช่อง Yes I Korn โอเคนะครับผมและในคลิปนี้ผมจะมาอัพกาโร่ให้ถึง ห้า ดาวม่วงคนแรกในเซิร์ฟกันนะครับผมทุกคน แต่ไม่ใช่กาโร่ตัวนี้นะ เอาละฮะและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับตัวละครกาโร่ SSR บวกไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้กาโร่ของผมพลังอยู่ที่ห้าล้านเก้าแสนนะฮะ และมีดาวม่วง สี่ ดาวนะครับผม และในวันนี้ผมก็จะมาทำการอัพตัวละครตัวนี้ให้ถึง ห้า ดาวม่วงให้ได้นะครับผม Let's go โอเคนะครับผมและตอนนี้เศษชิ้นส่วนของกาโร่ที่จะทำขึ้น ห้า ดาวเหลืองนั้น เราก็พร้อมแล้วนะครับผมที่จะไปอัพขึ้น ห้า ดาวเหลืองกันก่อนนะครับผมโอเคกดไปแล้วก็ปลดขีดจำกัดไปเลยนะครับผม เรามาดูว่าพลังของกาโร่จะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม โอเค กดปลดไปเลย ประสานมาในรอบนี้ ห้า ดาวเหลืองไปที่เรียบร้อยแล้ว พลังเด้งขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งหมื่น กว่านะครับผม โอเคและตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะทำขึ้น ห้า ดาวม่วงนะครับผม เพราะว่าตัวละครกาโร่เราก็จัดอาวุธเฉพาะไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเราไปปลดกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องประสานในนี้กันก่อนนะฮะโอเคนะครับผมและเราก็กดประสานขึ้น ห้า ดาวม่วงกันเลยนะฮะ กดไปประสานเรียบร้อยตอนนี้กาโร่ของเราก็ขึ้น ห้า ดาวม่วงเป็นคนแรกในเซิร์ฟแล้วนะฮะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำขึ้น ห้า ดาวม่วงสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดู passive ตัวละครตัวนี้ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดนะครับผม ซึ่ง passive ของมันก็จะเป็นหลังจากตัวละครใดๆเคลื่อนไหวจะทำการล้างสถานะ stun นะครับผม เมื่อเพื่อนร่วมทีมทำการเคลื่อนไหวจะทำการสุ่มหนึ่งตัวเข้าสู่สถานะละเว้น damage และกาโร่ก็จะไล่โจมตีตัวละครศัตรูที่ติดโล่ไม่ย่อท้อของเกรุการชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยในหนึ่งรอบตัวละครกาโร่ก็จะไล่โจมตีถึงสองครั้งนะโอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำขึ้น ห้า ดาวม่วงไปที่เรียบร้อยแล้ว พลังรวมของกาโร่ตอนนี้ก็จะอยู่ที่หกล้านหนึ่งแสนเลยนะครับผม พลังโจมตีหนึ่งล้านสองหมื่น เอช พี อยู่ที่สามล้านห้าแสนนะครับผม และความเร็วก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก หน่วย อัตรา critical อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค เราไปทดสอบกาโร่ห้าดาวม่วงนะครับผม คนแรกของเซิร์ฟนี้นะครับผม ว่า ulti ของมันจะเท่และรุนแรงขนาดไหน ไปรับชมกันเลย โอเค และก็ขออนุญาตคุณรูฟุสนะครับผม พลังใกล้เคียงกันเลย พลังก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านทั้งสองทีมเลยนะครับผม โอเค ทางฝั่งเราก็จะได้เปิดก่อนเพราะว่าฝั่งเรามีโซนิก buff ความเร็วนะครับผม โอเค เราจะกดมือนะครับผมในตอนนี้ เราจะให้โซนิกตีธรรมดาไปที่ยุงเลยนะครับผม และยุงห้าดาวของเราก็จะไล่โจมตีไปที่ยุงฝั่งเขานะฮะ เกวินฝั่งเขาก็ ไล่ไล่ตีมาเหมือนกันนะฮะ มากระบองเหล็กฝั่งเราหมุนไปที่เกรุกันชุบในรอบนี้ แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดไม่ยอดท้อไปที่เรียบร้อยกาโร่ก็ไล่ข่วนนะครับผมลบโลไม่ยอดท้อทันที มาเกวินฝั่งเขาก็ไล่เตะเหมือนกันไปที่เมทัลแบทของเรา อาชูราคาบุโตะ ulti ไปที่เกริวนะครับผม แล้วก็กาโร่ไล่ข่วนรอบนี้ก็เก็บงานไปที่เรียบร้อย ตาจักรพรรดิเด็กฝั่งเขา ulti มาอาวุธสามดาว damage อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเลยครับผมทำให้ฝั่งเราติดโล่ไม่ย่อท้อถึง ห้า ตัวเลยนะฮะ ยุงฝั่งเขาก็ไล่โจมตีเหมือนกัน ยุงอาวุธสามดาวและโดนอาชูระกับตัวฝั่งเราไล่สวนตีนะ damage ที่ สี่ ล้านนะครับผมและแกวินฝั่งเขาก็ ulti มา stun ไปที่ดวงของเรานะฮะ และยุงก็ไล่โจมตีไปที่โซนิกฝั่งเราแล้วก็ติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่นะฮะ อาชูราครับตัวฝั่งเขาก็จะ ulti มาอาวุธสามดาวไหมไม่นะครับผมติมาแล้วก็ โดนยุงไล่โจมตีครั้งหนึ่งแล้วก็สะท้อนไป โอ้โหสุริเตะอาวุธสามดาวแล้วก็เตะมา damage ไม่เข้าเลยเพราะว่าติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่นะครับผม มายุงฝั่งเขาก็จะตีไปที่ โซนิกฝั่งเราแล้วก็ติดโล่ไม่ย่อท้อครั้งที่สองแล้วนะครับผมสำหรับโซนิกของเรา มาเกริวฝั่งเราก็จะ ulti ไปเพื่อ buff ความเร็วให้กับ เพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับผมยุงไล่โจมตีไปที่ซุยริวนะครับผมแล้วก็โดนอาชูระเข้าตัวฝั่งก็ ulti มา damage ที่สี่ล้านนะครับผมแล้วก็ติดโลเมียท้อ มานะครับผมกาโร่ฝั่งเราก็จะได้ เฉิดฉายในรอบนี้ ulti มาไปที่ยุง damage อยู่ที่เจ็ดล้านเลยนะครับผมแล้วก็เก็บยุงได้ทันทีเลยนะและโดนสวนด้วยอาชูระคาบุโตะฝั่งเขา ยุงของเราก็ไม่มีลูกไฟใช้ก็ตีธรรมดาไปที่ด้วงนะฮะ มา turn ที่สองแล้วนะครับผมโซนิกฝั่งเราก็จะตีธรรมดาไปที่ด้วง และยุงก็จะไล่โจมตีก่อนที่ยุงจะไล่โจมตี กาโร่ของเราก็ไล่ข่วนไปที่ซุยริวนะครับผมตะกี้ มากระบองเหล็กลุกขึ้นมา ulti ไปที่ ซุยริวและ ulti ครั้งหนึ่ง ไปที่ด้วง damage ที่สี่ล้านแล้วก็ปั่นหนึ่งสองแล้วผม damage ไม่เข้าติดโลเมียท้ออยู่และกาโร่ก็ไล่ข่วนไปที่ซุยริวเก็บงานไปที่เรียบร้อย มา ฝั่งเราก็โดนสะท้อนตายไปถึงสองตัวเลยครับผม จักรพรรดิเด็ก ulti มา damage ที่หนึ่งล้านเพราะว่าติดโลเมยอทอทั้งทีมของผมนะฮะ เกลวินฝั่งเขาก็ ulti มาแล้วก็ติด stun ไปแล้วนะครับผมสำหรับกาโร่ของเรา แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า passive ของมันก็ สามารถยกเลิกการ stun ทันทีเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราเคลื่อนไหวนะฮะ และก็ถึงตากาโร่ของเราอีกครั้งหนึ่ง ulti ไปเลยนะครับผมไปที่ด้วงฝั่งเขา เรามาดูว่า damage ครั้งนี้ damage ที่ สิบสี่ ล้านเลยนะครับผมแล้วก็ด้วงฝั่งเขาก็ยังอึดนะครับผมแล้วก็ลบโลมิโอทอของด้วงไปแล้วนะครับผมหนึ่งครั้ง แล้วก็โดนไล่สวนจากอาชูราคาบุโตะฝั่งเขานะครับผม ยุงฝั่งเราก็ ตีนะครับผม ตี ulti ไปเลยนะครับผมไปที่จักรพรรดิเด็กในรอบนี้ damage อยู่ที่หก สองล้านเองนะครับผมแล้วก็โดนสวนด้วยอาชูราคาบุโตะครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บยุงฝั่งเราได้ไปที่เรียบร้อย กระบองเหล็กของเราก็ยังอึดอยู่นะครับผม มา ulti ไปที่ด้วงเลยนะครับผมในรอบนี้ ปั่นมาหนึ่งครั้งหนึ่งสองนะครับผมแล้วก็เก็บเกลวินยังไม่ได้ผมแล้วก็กาโร่เก็บเกลวินให้นะครับผม มาอาชูระคาบุโตะฝั่งเราก็จะได้ ulti อีกครั้งหนึ่ง ulti มาในรอบนี้ damage ที่สี่ล้านนะครับผมแต่ก็กาโร่ไล่คนไปที่จักรพรรดิเด็กเก็บจักรพรรดิเด็กไปที่เรียบร้อย โดนอาชูระคาบุโตะฝั่งเขาก็ ulti มาเหมือนกัน อาชูระคาบุโตะฝั่งเราก็ไล่สวนอีกครั้งหนึ่ง และถึงตากาโร่ของเราแล้วนะครับผมว่าจะเก็บงานได้สวยไหมในรอบนี้ ulti ไป damage อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านเลยนะครับผมและก็เดินสะท้อนตายนะครับผม และก็สามารถเก็บงานได้นะครับผมกาโร่ตอนนี้ทำ damage อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม โอเคนะครับผมและการรีวิวกาโร่ SSR บวกห้าดาวม่วง ก็จะมีประมาณนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมเม้นต์กันนะครับ